สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกปทุมดาหลามาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นสีชมพูแล้วก็สีขาวค่ะ ใช้ตาละครังนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์2ค่ะจำนวน4เส้นนะคะ สีชมพู ความยาวนะคะอยู่ที่130เซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นมาประกบให้เสมอกันค่ะ หัวกับท้ายมาประกบให้เสมอกันแล้วพับลงไปที่กึ่งกลางของเส้นค่ะ เส้นที่1เป็นฐานเราจับเส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นที่1ค่ะ เราจับเส้นที่3ค่ะ เนี่ยค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2นะคะ เนี่ยค่ะ ต่อมาเส้นที่4ค่ะ เราจับมาแล้วสอดเข้าไปนะคะ ในเส้นที่1ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เส้นที่4เนี่ยเรากางออกให้กว้างๆค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราได้ฐาน4เราจะทำฐาน8ค่ะ แต่ละเส้นนะคะ หรือแต่ละมุมมี2เส้นพาดเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ จากด้านบนนะคะ พาดเฉียงลงมานะคะ ด้านล่าง เส้นต่อมาค่ะ จากทางซ้ายพาดเฉียงมาทางขวา เส้นสุดท้ายจากข้างล่างพาดเฉียงขึ้นไปขวามือ แต่ผ่านเส้นที่1เข้าไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการล็อกฐานค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราได้ฐาน8แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ เริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้เป็นฐานค่ะ เส้นที่1ต่อมาเส้นที่2พาดทับ หลังเส้นที่1ลงไป เส้นต่อมาเป็นเส้นที่3ค่ะพาดทับเส้นที่2ลงไป เส้นต่อมาค่ะเป็นเส้นที่4ค่ะพาดทับเส้นที่3ลงไป1 2 3 4นะคะ ที่มือเราจับอยู่ ด้านล่างก็1 2 3 4ค่ะ เพราะว่าเรามี8เส้นนะคะ ค่ะ จับไว้ให้มั่นนะคะ สีเส้นฐานด้านบนนี้ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นที่มือเราจับนะคะ วางลงไปค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับวางลงไป พอวางลงไปแล้วเราหยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาทดแทนค่ะ วางเส้นที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาพาดทับไว้ด้านบน เอาขึ้นมาทดแทนนะคะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นด้านล่างนะคะ เอาขึ้นมาทดแทนค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างนะคะ เอาขึ้นมาทดแทนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ข้างบนก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดมีแปดเส้นนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ วางลงไปค่ะ ระหว่างนะคะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นล่างสุดที่มือเราจับค่ะ ทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ ดึงออกไปนะคะ เส้นต่อมาเส้นล่างสุดที่มือเราจับทะลุออกช่องหนึ่ง ทะลุออกช่องที่สอง ผ่านช่องหนึ่งไปทะลุออกช่องสองค่ะ ต่อมาเส้นล่างสุดที่มือเราจับก็คือเส้นสุดท้าย ผ่านช่องหนึ่งทะลุออกช่องสอง ทะลุออกช่องที่สาม ทะลุออกช่องที่สามค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็เนี่ยค่ะ แม่เหมียวก็รวบๆอย่างนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราพลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับด้านมาแล้ว แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ แล้วก็นับเส้นที่เราเริ่มก็คือเส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดลงหน้าช่องที่สี่ค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นก็คือเส้นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอามือล็อกฐานไว้นะคะ เอามือล็อกไว้ด้านล่างนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดลงหน้าช่องที่สี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้เส้นแรก อันนี้เส้นที่สอง มันออกมาเส้นถัดมาเรื่อยๆค่ะ ต่อมาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือออกตรงนี้นะคะ ทำทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เส้นที่สามค่ะ ก็คือออกช่องถัดไปเรื่อยๆนะคะ เส้นที่สี่เนี่ยแม่เหมียวทำเลยนะคะ เพราะจะมาออกตรงนี้พอดี เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่จ้ะ เส้นด้านในสุดนะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะ พาดผ่านเส้นสุดท้ายมา มาทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นด้านในนะคะ ผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องหนึ่ง ทะลุออกช่องที่สอง เส้นต่อมาค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ผ่านช่อง 1 ผ่านช่อง 2 มา ผ่านช่อง 3 ผ่านช่อง 4 ทะลุออกมาช่องที่ 4 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนนี้แม่เหมียวใส่เหรียญเลยนะคะ สอด แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ สอดเส้นริบบิ้นเข้าไปทะลุออกด้านหน้า หน้าเส้นที่ 1 หน้าเส้นที่ 2 หน้าเส้นที่ 3 ค่ะ สอดตามลายเส้นไปนะคะ สอดตรงนี้ทะลุออกด้านหน้า 1 2 3 หน้าเส้นที่ 3 ค่ะ ทำให้ครบนะคะ ทั้ง 8 เส้นค่ะ เสร็จแล้วเราดึงให้กระชับค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้าน มาไล่ดึงอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เส้นนี้นะคะ ดึงลงไปค่ะ เส้นนี้ดึงลงไปค่ะ เราเอามือดันลงเส้นลงไปด้วยนะคะ เวลาเราดึงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เอาสีขาวมาใส่นะคะ นี่ค่ะ ใส่ด้านในเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะมาทะลุออกประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัดค่ะ ตัดให้เสมอกันกับสีชมพูนะคะ ประมาณนี้นะ ทำให้ครบ 8 เส้นค่ะ เอาไปใส่ค่ะ ยัดเข้าไปด้านในนะคะ ก็เหลือประมาณนี้นะคะ เส้นริบบิ้นโผล่ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ตัดค่ะ เส้นที่ 3 ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เสมอกันกับสีชมพูเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มขั้นตอนต่อมาค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ หลังจากนั้นพับริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางเส้นริบบิ้นค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จับตรงกลางเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เรานับไปเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 สอดมาจากเส้นที่ 3 ค่ะ ค่ะ แล้วปลายริบบิ้นจะทะลุออกเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 นะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นแรกนี้ไม่ต้องดึงให้กระชับมากนะคะ เดี๋ยวจะเอามาสอดเส้นสุดท้ายไม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมาสอดค่ะที่ฐาน จับปลายริบบิ้นมาสอดที่ฐาน เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 สอดมาจากเส้นที่ 3 ปลายริบบิ้นออกเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ค่ะ เราดึงออกมาค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เป็นเส้นที่ 3 ค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นพับริบบิ้นมาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ กลับมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วจับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 ค่ะ สอดมาจากเส้นที่ 3 นะคะ ปลายริบบิ้นค่ะ ทะลุออกเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นที่สามนี่เราดึงให้กระชับได้แล้วนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับเส้นริบบิ้นมาทางขวา จับตรงกลางเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม ปลายริบบิ้นมาออกเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองค่ะ ดึงออกมาค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำขั้นตอนต่อมา ทำให้ครบแปดเส้นค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดมาจากด้านในนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดึงออกมานะคะ ริบบิ้นชอบพลิกเพราะว่ามันยาวนะคะ โอเค ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ แต่ก็ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เดี๋ยวจะสอดเกสรไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เราเริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ จับพาดขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง สอดเส้นที่สามค่ะ สอดเข้ามาในกลีบดอกที่เราทำนะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้ามาอย่างนี้นะ นี่ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ เส้นแรกไม่ต้องดึงให้กระชับมากนะคะ เดี๋ยวจะสอดเส้นสุดท้ายไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เส้นที่สองค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ในเนี่ยค่ะ ในกลีบดอกถัดมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ ก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ อันนี้คือเส้นที่เราสอดลงมานะคะ เส้นต่อมาเป็นเส้นด้านในนะคะ อยู่ด้านในนะคะ นี่ เอาขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้ขึ้นมาด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นที่เราสอดเมื่อกี้นี้ เส้นที่สอง เส้นด้านในนะคะ สองเส้นด้านในค่ะ เอาขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่กลีบดอกถัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เป็นเส้นด้านในสองเส้นข้างล่างด้านในนะคะ สองเส้นข้างบนนี้ไม่ใช่นะคะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ กลีบดอกถัดมาเรื่อยๆค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นด้านในค่ะ เส้นด้านล่างนี้นะคะ สองเส้นนะคะ จับขึ้นมาค่ะ สอดลงมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สองเส้นด้านล่างนะคะ จับขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกข้างๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สองเส้นนะคะ ด้านในก็คือเส้นสุดท้าย ปลายริบบิ้นนะคะ เอาเส้นที่7ถอยหลังใหม่นะคะ นี่ค่ะ จับขึ้นมาพับกลับลงมาสอดลงไปค่ะ นี่ พอออกมาแล้วมันจะต้องออกไปข้างล่างนะคะ ข้างนอกนะเนี่ยค่ะ ข้างนอกนี้นะ นี่ค่ะ มันจะต้องออกแบบเดียวกันกับทุกเส้นนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับขึ้นมาค่ะ พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดลงไปแล้วปลายริบบิ้นให้ออกไปข้างๆนะคะ นี่ นี่ค่ะ จะเหมือนกันทุกๆเส้นนะคะเนี่ยค่ะ ออกมาเหมือนกันหมดเลยนะคะพอได้ลักษณะแบบนี้ ดึงทีละเส้นให้กระชับค่ะ ตอนดึงนะคะ ให้เอามือไล่ขึ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่ขึ้นไปนะคะ ให้เสมอกันค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่ขึ้นไปค่ะ เอามือไล่กลีบดอกขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ไล่ขึ้นไปเลยค่ะ ทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ เอามือไล่ขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ดึงนะคะ ไล่ไล่ไล่ขึ้นไป นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบดอกที่สวย แล้วก็เสมอกันค่ะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต้องไปสอดเก็บตามลายเส้นด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราสอดตรงนี้ไปทะลุออกด้านหน้า หน้าเส้นที่1หน้าเส้นที่2หน้าเส้นที่3ค่ะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ทะลุออกมาแล้วนะคะ ดึงออกมาค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ ทะลุสอดตรงนี้ไปทะลุออกด้านหน้า หน้าเส้นที่1หน้าเส้นที่2หน้าเส้นที่3ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ สอดตรงนี้ไปทะลุออกด้านหน้า หน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สาม ค่ะ ดึงออกมานะคะ เราทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เหลืออีกสามเส้นสุดท้ายนะคะ ดึงออกไป สองเส้นสุดท้าย ดึงออกไปค่ะ เสร็จแล้วก็คือเส้นสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่ากระชับแล้วหรือยัง ก็ทีนี้ไล่ดึงทีละเส้นค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่ดึงทีละเส้นนะคะ ดึงทั้งสองเส้นให้เท่าๆกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะได้สวยเสมอกัน ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มสวยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ พลิกกลับด้านมาหรือว่าตั้งขึ้นนะคะ ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ พับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นชี้ขึ้นมาด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นสอดลงไปค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ เราสอดเส้นถัดมาค่ะ สอดเส้นถัดมาแล้วปลายริบบิ้นดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เส้นนี้ค่ะ ชี้ขึ้นไปด้านบน พับริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวา พับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ ดึงออกมาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวา พับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบน พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พับมาทางขวา พับขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ทำให้ครบทั้ง 8 เส้นนะคะ ค่ะ เหลืออีก 3 เส้นสุดท้ายค่ะ เราทำให้ครบทั้ง 8 เส้นนะคะ เส้นที่ 7 นะคะ พับริบบิ้นมาทางขวา พับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อมา พับริบบิ้นมาทางขวา พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการเก็บฐานนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ประมาณนี้นะคะ คลายออกไปนิดนึงนะคะ ให้สวยเสมอกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ แม่เหมียวค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ วัดให้ได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัดเลยค่ะ ประมาณมือที่แม่เหมียวจับนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วสอดลงไปค่ะ เราทำเส้นนี้อยู่ เราสอดเนี่ยค่ะ เราทำเส้นนี้ เราสอดเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ปลายริบบิ้นเนี่ยค่ะ จะโผล่ออกมาตรงนี้นะคะ นี่นะ มือกดที่ไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ แล้วเราสอดเส้นถัดมาค่ะ เส้นที่เราทำ เราคือเส้นนี้ เราสอดเส้นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สอดไปด้านล่าง เอามือกดเข้าไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ ตัดค่ะ แล้วเอามือสอดเข้าไปนะคะ เส้นถัดมาเรื่อยๆค่ะ เส้นต่อมาเป็นเส้นที่สี่ค่ะ ตัดค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เหลืออีกสี่เส้นนะคะ ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วตัดเลยค่ะ นี่ สอดเข้าไปค่ะ สอดเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ เหลืออีกสองเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นเดียวค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ